สวัสดีครับ Poco เอ็ม สาม ของคุณ noppasorn นะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ปิดเครื่อง รีเซ็ตเครื่องแล้วก็เปิดไม่ติด ตอนนี้ได้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อย แล้วก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันนะวันนี้ที่ผมอัดคลิปวิดีโอเวอร์ชันล่าสุดเป็น สิบสองจุดห้าจุดเก้าจุดศูนย์ นะครับ นี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วไม่พบการอัปเดต แล้วก็อัปเดตแอประบบครับ ตรงนี้ผมก็อัปเดตให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คการทำงานของเครื่องต้นคลิปวิดีโอ แล้วก็ท้ายคลิปวิดีโอผมจะเปิดปิดรีเซ็ตให้ดูนะครับ เครื่องนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ของทางร้านครับ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ให้เกือบเต็มแล้วนะครับ เก้าสิบเจ็ด บลูทูธสัญญาณ ตอนนี้ใส่ซิมของลูกค้าอยู่ แต่ไม่รู้ว่าซิมของลูกค้าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ทดสอบ ผมแกะดู ถ้าเกิดว่าซิมของลูกค้าใช้งานไม่ได้ก็จะได้ใช้ของผมแทน คู่ เนี่ยครับ ซิมลูกค้าติดมากับเครื่อง เดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอเช็คเครื่องครับ ก็เลยเอาซิมลูกค้าเลย อ่ะ ขึ้นแบบนี้แสดงว่าน่าจะไม่มีสัญญาณ โอเค ซิมลูกค้าน่าจะใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นซิมของผมแทนเลย ทำสัญลักษณ์ไว้หน่อยจะลืม โอเค รอดูนะครับ โอเค เท่ากับว่าซิมลูกค้าตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ลูกค้าก่อน อืม คราวนี้เราก็มาเช็คเครื่องกัน ซิมที่ใส่อยู่เป็นซิมของผมนะครับ สัญญาณขึ้นเต็มนะ อ่ะ คราวนี้เรามาทดสอบการโทรกัน โทรแบบเปิดลำโพงด้านล่างนะครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
For English, please press nine.
ลำโพงล่างดังนะครับ คราวนี้ลำโพงบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม
ใช้งานได้ครับ
เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวัน
อืม
ไม่เว้นวันหยุดราชการครับ
เซ็นเซอร์ใช้งานได้ครับ
ทำการเทะเบียนว่ากัน
แฟลชไฟฉายครับ ใช้งานได้ครับ ต่อไป ทดสอบการชาร์จนะครับ ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้จะขึ้นสายฟ้าสองตัวนะครับ ถ้าขึ้นชาร์จด่วนนะเนี่ยสายฟ้าสองตัว อ่ะผมถอดเสียบให้ดูอีกทีนึง ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ นี่ตัวสายฟ้า โอเค ต่อไปครับทดสอบปุ่ม อันนี้เพิ่มเสียงครับ นี่ลดเสียงครับ ใช้งานได้นะครับ ตัวสั่นทำงานครับ ปุ่มล็อกหน้าจอ ปุ่มสแกนนิ้ว ใช้งานได้ครับ ต่อไปครับ กล้อง กล้องหลังก่อนนะครับ ทดสอบวิดีโอกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม ทดสอบในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ทดสอบไมโครโฟนด้วย ลำโพง ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมบันทึกเสียง คราวนี้มาที่กล้องหน้าครับ ทดสอบกล้องหน้านะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ แล้วก็ทดสอบเสียงไมโครโฟนด้วยนะครับ ทดสอบบันทึกเสียงของกล้องหน้าทดสอบวิดีโอกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม ทดสอบในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ทดสอบไมโครโฟนด้วย ลำโพง ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมบันทึกเสียง ใช้งานได้ครับ ต่อไปกล้องหน้า ทดสอบกล้องหน้านะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ แล้วก็ทดสอบเสียงไมโครโฟนด้วยนะครับ ทดสอบบันทึกเสียงของกล้องหน้า ใช้งานได้นะครับ หน้าจอ สัมผัสได้นะครับ เพิ่มแสงลดแสง ได้ นี่ครับ สัมผัสทั่วหน้าจอได้ เช็คนาฬิกาปลุกแป๊บหนึ่งโอเค แล้วก็ทดสอบไมโครโฟนด้านล่างครับ ไมค์บันทึกเสียง แล้วก็ไมค์ตอนโทร ฮัลโหลเช็ค หนึ่ง สอง สาม ทดสอบไมโครโฟนด้านล่าง ไมโครโฟนบันทึกเสียง ไมโครโฟนตอนโทร ฮัลโหล ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามทดสอบไมโครโฟนด้านล่างไมโครโฟนบันทึกเสียงไมโครโฟนตอนโทรฮัลโหลฮัลโหลเช็ค โอเคครับ แล้วก็คราวนี้ผมจะทดสอบการ reboot เครื่องนะครับ ปิดเปิดเครื่องใหม่ เลือกไปที่ reboot ครับ แล้วก็แตะเพื่อ reboot ครับ แล้วตัวเครื่องนะครับ มันก็จะทำการ เปิดตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วผมจะถอดซิมของผมออกก่อน อย่าลืมนะครับ เนี่ยตัวเครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เก็บซิมไว้ก่อน หลังจากนี้ก็ ปิดเปิดเครื่องตามสบายเลยนะครับ อัปเดตเครื่อง รีบูตเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ ทำได้เลย นี่เดี๋ยวผมเก็บใส่ไว้ในถุงของลูกค้า อ่ะ เอาไว้หลังเคสแล้วกันครับ อืมเปิดติดแล้วนะครับนี่ เนี่ย อ่ะเขาใช้งานได้นะครับ ต่อไปครับคราวนี้ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องให้ดูนะครับ ผมจะปิดเครื่อง ปิดเครื่องไปเลย แล้วก็รอสักห้าวินะครับแล้วเดี๋ยวผมกดเปิดเครื่องให้ดู ซิมผมเอาไว้ให้ด้านหลังนะครับซิมนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า คราวนี้ผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ กดไป โอเคติดแล้วครับ ปิดเปิดเครื่องตามสบายเลย วันนี้วันนี้ที่ผมอัดคลิปวิดีโออยู่ตอนเนี้ยมันจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดจุดเก้านะครับก่อนหน้านี้ที่ผมทำให้ลูกค้ายังเมื่อวันก่อนนะวันสองวันสองวันก่อนนะมันยังเป็น จุดห้าจุดแปดอยู่เลยนะครับวันนี้เจอเป็นจุดห้าจุดเก้าก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดมาใหม่ขั้นหนึ่งนะครับประมาณนี้ รอครับ ให้มันทำการประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากเปิดเสร็จ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดติดละ เดี๋ยวผมก็ ปิดโหมดเครื่องบินไว้แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ ประมาณนี้นะครับใครมีปัญหาก็ส่งมาได้เลยครับขอบคุณมากครับ